มะเร็งคือโรคซึ่งเกิดมีเซลลผิดปกติขึ้นในร่างกายและเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติร่างกายควบคุมไม่ได้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุดโรคมะเร็งเป็นโรคอันตรายที่ก่อให้เกิดปัญหาแก่วงการสาธารณสุขทั่วโลกสถิติทั่วโลกในอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงถึง8.2ล้านคนทั่วโลก ดีสี่ข้าวเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยภาพเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี้ยก็าไปหาโรงพยาบาลสีดีราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวหาพี่น,น้องบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่พี่น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิฟค,คิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ จะปูกกอตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังยังใส่ยังคิดอยู่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมต็มทีทให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทำเาารียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตายแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี4 49ตอนนี้ก็58ตแามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจากอ่านป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้ซนิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ